ติดไม่ติดแยกไหม แยกด้วย สูบน้ำครับ ติดไม่ติดติดลูกติดลูก ติดลูก ติด ติด เสาเสาเสาเดี๋ยวแบตชิหมด
เช้ามาเครื่องมันเย็นนะเปล่า
รู้ว่าน้ำมันบ่มีว่าพี่ นะน้ำมันมาแล้ว
แบตอ่อนเนาะ
แบตนอน ท่อสูบน้ำซิ่งครับ
สเน็กล่อเลยมีสเน็กไม่ล่อทำหายใจเลย
น้ำมันนี่เลย นี่ จุ่ม
แบตมันไฟไม่พอ
มันขึ้นทาง
ครับกล่าวสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิงครับน้ำมันมีไหม
นี่
วันวันแรกก็เป็นอย่างนี้นะเห็นไหมที่มาสตาร์ทวันแรกอะ
ไม่อันนั้นแบตก็จะเตี้ยไง
เผาหัวครับรุ่นเผาหัว ต้องเผาหัวให้มันแบบ ร้อนๆสูบน้ำครับหลังจากเมื่อคืนครับฝนตก เมื่อวานฝนตกครับ ไม่ดวงดีครับมาถึงบ้านปุ๊บฝนตกเลย ไม่พอเพ่ดูพี่
ไปเบิดเร็ว แบตไม่พอ
แบตมันอ่อนเกินมันไม่พลังไม่ถึง
มีสายพ่วงไหมถ้าสายพ่วงยาวๆมันก็ไม่ได้อีกเนาะไฟมาไม่ถึง
แกรถมึงไงแม็ก
นี่นี่กุญแจ
นี่กุญแจอยู่นี่หมี
ไม่อยู่ เอามึงเอาไป
แบตหมดครับ แบตไม่พอ เออถอดแบตขนาด
แต่เทริ่มลือดอกวิ่ง
เออ
หน่อย
เราเนาะบิดไป
เปลี่ยนแบตแล้ว
นับกลันกี่เนาะ
ไหน
ขาดเป็นขวดนึงแล้วมั้งนั่นน่ะ แบตใหม่แบตรถปิกอัพนั่นแหละ
ไม่เลยนะ
ที่มองดูอ่ะมันขาดถึงขีดต่ำขีดล่าง มันไม่ถึงขีดบน
ไม่รู้ได้ติดไปอย่างเดียวอ่ะ
เออ
สามนิด
บอกเออจริงนี่ไม่ได้โกหกนะ
ถ้าแบตลูกนี้ไม่ติดคือว่าเศร้า
เห็นอีกเหรอ
เขาจะระอออีกทีคือถ้าเกิดไฟไฟด้านหน้ามันมีไฟอะไรคือเอออันนั้นเขาจะตกใจมากเลย
ใช่มันมันถามเขา
นี่ในประเทศคันไหนมีอ่ะ
อ่ะครับ
มันอยู่ตรงนั้นเลย
เปลี่ยนแบตใหม่แล้วจะติดไหมรอบนี้
มามาลุ้นกัน จะติดหรือเปล่า
เผาหัวก่อนครับ
จะติดหรือจะหมด ฝนตกเมื่อคืนครับฝนตกเมื่อคืน
ฮะ อ๋อสงสัยว่าเครื่องคันนี้มันทำลูกมา แยกไหม ดูควัน
แล้วรถมืดได้สตาร์ท
เรื่องเวียตะเกียบเอาปลาเพลงปลาโอยหนู
อีกสามรอบติดเลย
มันยังไม่อุ่นครับมันยังไม่อุ่น
ปวดดะละสามรอบไอ้ <laughs> สาม
ตัวเน็กเนี่ยพ่นใส่ท่ออากาศ บึ้มเลยแหละ
ทุกไป เอาให้แดดมันส่องร้อนๆก่อน
มาเป็นจินลายังไม่โคเลย
เลยรุ่นจ้าเจ้ย ครับ
ติด
เออกันแล้วกันแล้วคุณพี่จะติดแล้วจะติดแล้ว ควันควันดำออกแล้วควันดำออกแล้ว
พอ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 
ถอยถอย
ใจเย็นใจเย็น
นู่นนอนกินใหญ่
อ๋อ
อีกอีกทีนึงอีกทีนึง
อาย
แต่เอ๊ะเอ๊ะแล้วดูไร
เอ๊ะ
พอแรงต้องติดครับ
มันอายมันอาย แต่มองบ่อย
มองมันบ่อยมันเลยไม่ติดง่าย
โอ้รู้ว่ามันน้อยใจลูกพี่อยู่ตากฝน
เอา
เอา
ไปแล้วครับ ไปตามรถปิกอัพขึ้นก่อนเดี๋ยวตามรถปิกอัพติดเลย
พี่
พวงมั้ง
เข็นกระตุกเข็นกระตุกมะ มีเกียร์เนาะ
ต้องหาพวงแล้ว
นี่ฮาวรถไทยมาว่า
ใช้จ้องมาตรอก
ลาเลย
นู่นจอมตรก
เออ
จ้องมาตรอกพวง
อันนั้น
พอแล้วพอแล้ว
ที่ไป
นู่นไอ้เนี่ยเซ่เลยตุลุม
ควันลุกเลย
ใจเลยแล้วใจอีกรอบใดแล้ว
ไม่ติดครับ เอ๊ะ
มันเน่าแล้ว
ต้าเนาะอยู่ไหนเอาคุณต้ามา
มาแล้ว
เอาไหมเอาไหม
ฮะ
คูปต้าไอ้เฟือง
เอาไปไหน
เฟืองมันอันนี้เฟือง
เบียร์รูดลูกแบบแบก
เฟืองมันรูด
เข้ากลางอ่ะ
มา
เครื่องเข้ากลางอ่ะ
อืม
ไอ้ที่ห้าค่ะโอ้ยเตะ
ใช้พิกับขึ้น
เข้ากลางอะไรกันน่ะ
มันเคยเป็นเด้ ไม่ติดครับ
อย่าตู้ตะบ้าน
แบตหมดอีกแล้วครับ
ไปแต่ล้อหลัง ล้อหน้าไม่ไปเครื่องเข้ากลางมันรูดมันเล่งเดียวเองเนาะตอนนี้โป้เอง
เออ
แบตหมดอีกแล้ว
ไอ้ตอนนี้โป้ตีนเองเนาะ
เอาเป็นกำลังใจเอ๊ะ
ใส่คืนครับเอากุญแจพี่ ให้ตายสิเอาดูสายแบตก่อนครับ ยอมแพ้ครับไม่ติดครับโอ้งอแงเยอะ ตายสิเงี้ย เจ้าคืองอแง เจ้าท่อสูบน้ำซิ่งครับ โอ้ให้ตายสิงี้ ฮะ
ยัดเอาไอ้หัว
เออ มันต้องต่อยางมาสักหน่อยเนาะพี่แจ็คเนาะต่อออกมาประมาณสักเนี้ย
ว่ามันจะเป็นเหมือนฟอร์ดรุ่นรุ่นเก่าอ่ะ
เออ
คอยมันอันนี้ยุ่งอยู่
บางทีมัน
เกาหลังเลย
เมื่อบางทีมันลงปุ๊บมันค้างไงดิฮึด ต้องจอดหน่อยหนึ่ง
บางทีมันต้นมาอยู่หลัง นั่นมันเอาเกียร์ไว้ข้างหน้าเนาะ มันเอาเกียร์มาแท่น
เกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ด้านขวานะ
วันนี้ก็จะบันเทิงกันหน่อยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าฝนตกเมื่อวาน สายลั่นสายแปรนรอติดตามชมได้เลยนะจ๊ะ
เครื่องท่อเนี่ยท่อสูบน้ำซิ่งเราไม่ติด
เออ ไร้สังกัดนี่ จะสองโมงแล้วยังไม่ถึงนะนี่ ไปไหนจ้า
เก็บเตรียมท่าทางเรียบร้อย
ผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งเอาขี้ตมมาใส่เออเอาพัก สมชายเอ้ยสมชาย
สมชายน้องสมเชง
โอ้ย
พี่แม็ก เอาสักแปรดยาวๆเลยนะ
ถ้าฝนไม่ตกวันนี้ไปแล้วนะ
ฮะ แบบว่าไปตั้งแต่ปิดแรกเลยอะป้าด <laughs> ครับพี่แม็กเบนเอารถคันใหม่มาลอง
เอ็มออยเอาเจนออยขัน
ฮะ
เบนเอารถคันใหม่มา
คันใหม่นะ
เออ
เก็บไว้ไปเล่นโคลนนู่น
ฮะ เอ็มออยเอาเจนมาขัน
นะ
ออยเอาเจนออยขัน
ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ติดตามคลิปหน้าครับจะสุดมันแค่ไหนกับบ่อสระหลวงห้าไร่ครับ ไปครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ